กรุงกริง
All right, we're here.
ถ่ายรูปผ
Take a look at the
เสียงกระดิ่ง
ี
equipment and prepare accordingly before starting
เพราะมาก
ให้ผี
the
เสียงกระดิ่ง
เป่าเทียนแล้ว
investigation.
ก็เอาธูปไปจุดใกล้ๆผี
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
อืม
อันนี้น่าจะง่ายนะ ผีชื่อว่าอลิซาเบธแฮร์ริชนะฮะ
ก็มีแท่นบูชาลุง
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
นั่นไงเห็นป่ะแท่นบูชากลางบ้านอ่ะ
อะไรอ่ะ ไหน
เนี่ยอ๋ออ๋อ
ถ้าเรา
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อู้
มีตาประทับอย่างนี้ด้วยเหรอ
อู้
เห็นบอกว่าถ้าจุดครบอ่ะผีจะออกมาเลย
เอางั้นเอาไปเลยหนึ่งดอก
เขาเรียกว่าแท่น summon เหรอเนี่ย
อะไรนะปลาแซลมอน
อุ้ยตกใจเสียงฟ้าผ่าอีกแล้ว
ปลาส้ม
ปลาซับปลาซับ อ้าว ไม่ได้ยินผมเลยเนี่ย ฮัลโหล
เฮ้ยเอ้ยใครเล่นกีตาร์ใครเล่นกีตาร์
มันไม่ได้อยู่มันไม่ได้แปลว่ามันอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันอย่างนี้
อะไรอ่ะเจออะไรแล้วมั่งอ่ะ
ไม่เจอครับกำลังมอง
คุณลองดูอีกมุมหนึ่งผมวางกล้องอีกตัวหนึ่งไว้ที่อีกไว้ตรงเก้าอี้เปียโนอะ
เดี๋ยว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  อยู่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้กำลังเดินไปทางลง
ฮะ
ลุงไม่ได้อยู่พี่อัน
ฉันอยู่ในนี้
เห็นสิเขาได้
ชั้นหนึ่งผีอยู่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้พี่เห็นอยู่
ตัว เห็น
มันเดิน
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านละ
ประตู
เห็น
ชั้นหนึ่งจริง
หาไป
เห็น เห็นเลยเดินผ่านดอทเลย เห็นเลยใช่เปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า
ๆชั้นหนึ่งจริง
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าหรือตาฝาดน่าจะใช่เหมือนผ่านดอท
เนี่ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ๆชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเมื่อกี้เห็นเหมือนกัน
นี่ไงผีเด็ก ผีเด็กเลยเธอเห็นป่ะ
ทำไมผมไม่เห็นน่ะ
ผีเด็กผีเด็กผีเด็ก ผีเด็กนะผีเด็กนะ เอาเดินผ่านกันใหญ่ อะไรเนี่ย เอามาซ้อน
เอากล้องมา
พี่ฮิปเอากล้องมาซ้อนทำไมครับ <laughs>
พี่บอกก็มาวางแต่กล้องผมทำไม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราระบุว่าเป็น DOTS ก่อนแล้วกันนะฮะ DOTS ก็จะมี Wraith Banshee Yurei Yokai Raiju Goryo Oni Phantom
ปกตินะ
ตอบ spirit box ด้วย ตอบ spirit box ใช่ไหม
ตอบนะ
Wraith Phantom Yokai Wraith Phantom Yokai
ไม่เย็นไม่เย็นตัดเวทแฟนทอม ไม่เย็นอ่ะ
Wraith จะต้องมี EMF 5 Phantom จะต้องมี spirit box แล้วก็ไอ้
เอา ก็
fingerprint
ก็
อ้าวงั้นก็ต้องเป็นโยไคสิ
ก็ดอก เลย
โยไคมี ghost orb
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่มี ghost orb
ก็ดอกหน้ากล้องเลย
โคตรเร็วเลย
โยไค ไม่ชอบเสียงใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าไปเบาๆ
โอ้แต่ไม่ตอนปีหนึ่ง นะ จะ
แสดงว่ามันอยู่ในห้องนี้เด็กมันอยู่ในห้องนี้เด็ก
มันมา
ใช่ไหม
ลองปะลองปะ หาที่แอบก่อนพี่อัน
มันแบบ
หาที่แอบ
มันตู้ข้างบน
ไปเดินหา ไปเดินหาสถานที่ก่อนดีกว่ามั้ย
ลองไหม
แบบ
วิ่งข้างบนจู๊ดเลยนะ หรือลงข้างล่าง
ข้างล่างมีที่แอบไหมล่ะ
ข้างล่างมีตู้ล็อกเกอร์
ได้
ผมจุดหนึ่งอันก่อนไหม
เออแบบแบ๊แบบแบ๊เลยอ่ะ
จุดอะไรครับ
จุดไปเลยครับ
จุดเทียน
จุดให้หมดเลยครับ
จุดเทียนรอบนี้เลยเหรอ
จุดออกแบบได้
อะไรของอันวะ
ผมจุดละหนึ่งอัน
เรียบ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 อะไรก็ไม่รู้เรียบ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 
แบบแบบแบบแบ๊เลยอ่ะ
พร้อมผมพร้อมผมพร้อมทิ้งพวกคุณเสมอ
คุณเข้าไปรอในตู้เลยถ้างั้นน่ะ
<laughs> ไล่เหรอ ถ้ามันไปหลอกผมคนเดียวในตู้ล่ะทำไงอะ <laughs> ก็ตายสิ
เหลือฝั่งซ้าย
ผมปิดประตูให้ครับ
จุดได้นะ
ผมถือผมถือธูปอยู่
อ๋อ
อุ้ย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 มาเร็วมาเร็ว
มันไม่ได้ล่าซะหน่อย
พี่ เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
หรือล่าปะ
หายแล้วหายแล้วไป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 
พุ่งออกอย่างรวดเร็ว
รู้ได้ไงอ่ะ
เร็วที่สุดไม่คือมันจะ ไฟกระพริบก็ต่อเมื่อผีอยู่ใกล้จริงๆ ถึงจะรู้ว่าผีล่า
เออ
มัน
ไม่แต่ตะกี้ที่น้องรู้เพราะว่าเสียงร้องเพลงมันหยุดเสียงร้องเพลงมันเงียบไป
แต่เราไม่กัน งง
อะไรของอัน เนี่ยอะไรของอัน
พี่อันบอกว่าเรายังไม่เจอกระดูกเลย
หงอมหงอมหมอมหมอม
อ๋อจะเข้าไปหาใหม่ปะล่ะ
ทำไม
ยังไงเฟซเราก็ผ่านหมดแล้วนี่
ไม่ผมได้ยินปกตินะ
หมูมะนาว
กินโดบ
สติไม่เหลือแล้ว หมูมะนาวโดบยาหน่อย
โดบยายแล้วไปเข้าไปหากระดูกกัน
เราจะไปหากระดูกกันเหรอ
แต่ผีตัวเนี้ย ง่ายๆคือเข้าบ้านต้องเงียบ
อ่ะใครจะเอาทูบอยู่ไหมครับผมโยนทูบให้
ทำไมอ่ะมันไม่ชอบอ่ะ
เอาไปเลยทูบ
เอามา มันไม่ชอบเสียงพี่
เอาไปฮัลโหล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  กระโดดแดกคอ <laughs>
บอดดีบีโนโบเดเบไปได้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยู่กิน
พี่ฮิปลองก็ได้นะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่พี่อันแล้วน้องอยู่ตู้เดียวกับพี่ฮิปพี่ฮิปเปิดประตูตู้ด้วย
<laughs>
พี่ฮิปเปิดประตูตู้บอกมันไม่ได้หันสักหน่อย
ไปหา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  อุ้ยน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล
เขาก็มา
น้ำไหลถ่ายรูปอ๋อน้ำใสเหรอ ไม่ใช่น้ำข้นใช่ไหม
เดี๋ยว
น้ำใสน้ำใสน้ำใส ใครอาบน้ำอยู่ห้องน้ำ ใครเปิดน้ำ น้ำแตกน้ำท่อแตก วันนี้นี่คือรายการล่าท้าผี โอ้ย
ไหนบอกให้
อะไรนะ
ไปไง
อันพูดภาษาคนหน่อยดิ ฮะ
พี่อันบอกว่าในลุงบอกว่าให้เงียบไง
อะไรวะ อ๋อเออใช่ลืมไป <laughs> ก็ได้ผมออกก็ได้อุ้ยพ่อมาพ่อมา
ไปไป
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย โอ้ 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 กั้นหายใจแบบของจริงก็กั้นหายใจอยู่ลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะไปสักทีแม่งวนอยู่หน้าประตูตู้อยู่นั่นแหละเด้อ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 อยู่นั่นแหละ
ความ ความเงียบที่ไม่เงียบอ่ะ
เออ
ความเงียบที่ไม่เงียบอ่ะคุณพูดไม่หยุดอะ
แบบ เลย
พี่อันขำไม่ไหวแล้วพี่อันจุดธูปพี่
เออ
ใช่
อันบอก
อ๋อเพื่อนจุดธูป
ไม่เจอเออเราต้องไปหากระดูกที่ใต้ดินมาเหมื
จะไปเอาอีกเหรอ
อน
จะเอาอีกเหรอ มันคุ้มไหม
นี่เนี่ย
5 บาท 10 บาทเนี่ย
ลุง ลุงกับพี่อันเข้าไป <laughs> ลุงกับพี่อันเข้าไปได้เนี่ยค่าสมองเยอะเนี่ย
5 บาท 10 บาทนี่จะเอา ไม่เกี่ยวมัน sanity รวมเธอ 40% นี่มันเอามันแดกหัว
แล้วพี่เขาไปช่วยได้ป่ะ
ไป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 
มันแดกหัวแล้วเนี่ย
ไปไปไปตอบยังตอบยังตอบยัง
เออ